โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้สิพาไปเที่ยวโคราช ลุงทอมเราอยากไปเบิ่งหนัง ไปเบิ่งโคราชเด้อ อยู่บ้านบ่มี ภาษาเพิ่นนะ รถออกจากชัยภูมิก็สองข้างทางก็จะเห็นต้นข้าว ก็จะเห็นทุ่งนาเหลืองเต็มไปหมดเนาะ ปีนี้ฝนบ่ดี เอาตอนท้าย ตอนแรกนึกว่าสิแล้ง พอตอนท้ายๆฝนมานำ เลยเฮ็ดให้คนได้ข้าวได้น้ำกัน เหลียวไปเบิ่งทางใดก็เหลืองพี่น้องเอ้ย เหลียวไปเบิ่งทางใดก็เหลือง ชาวไร่ชาวนาปีนี้ยิ้มได้ เบิ่งแล้วสบายตาเนาะ ปีที่แล้วน่ะแล้ง ตกมาปีนี้ค่อยไคแหน่ ตอนแรกคิดว่าที่แล้งคือปีที่แล้วเนาะ ต้นปีนี่แล้ง ฝนมันมาดีเอาตอนปลาย เลยเฮ็ดให้ชาวไร่ชาวนาปีนี้ยิ้มได้ เหลียวไปทางใดก็เหลืองเอ้อเฮ้อ ป่าเขาอะ จากชัยภูมิก็จะผ่านตำบลบ้านค่าย อำเภอจัตุรัส ตำบลหนองบัวโคก อำเภอพระทองคำ ตำบลโคกสวาย อำเภอโนนไทย แล้วก็เขาโคราช จังหวัดโคราชเป็นจังหวัดที่ใหญ่อีกจังหวัดหนึ่งของภาคอีสาน จึงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จังหวัดน้อยๆบ่มี นี่คือสาเหตุที่ตาทอมยายมาต้องนั่งรถจากชัยภูมิไปโคราช ตามคำขอของลุงทอม สิไปเบิ่งหนัง เรื่องชุปเปอร์แมนว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ปานเด็กน้อย เงือดหลาย ถึงจัตุรัสแล้วรถก็จะจอดเช็คเวลารับคนนำ จะมีคนขึ้นคนลง ออกจากจัตุรัสไปก็จะเป็นหนองบัวโคก สองข้างทางก็จะเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ก็จะมีป่ามัน ป่าอ้อย ป่าข้าวโพดสลับกับทุ่งนา จะขึ้นที่สูงละ จะเป็นที่ราบสูงละ ก็จะเห็นป่ามัน ป่าอ้อย ป่าข้าวโพด สลับกับทุ่งนา จากจัตุรัสไปหนองบัวโคกเนี่ยเนาะ เขียวดีมีป่าอ้อยป่าข้าวโพดตามสองข้างทาง เขียวฝนดีปีนี้ฝนดี ชาวไร่ชาวนาก็ได้ยิ้มออก บ่แล้งคือปีที่แล้วเนาะ สลับกับนาข้าว ก่อนที่จะถึงหนองบัวโคก หนองบัวโคกนี่จะเป็นตำบลตำบลหนึ่งที่ขึ้นกับอำเภอจัตุรัส จะอยู่ติดเขตโคราช เบิ่งไปเรื่อยๆ ป่าข้าวโพด ป่าอ้อย ป่ามัน สลับกันไปพี่น้อง นี่ออกจากหนองบัวโคกแล้ว พอถึงหนองบัวโคกแล้วจะเลี้ยวซ้าย เส้นทางรู้สึกว่าจะขยายเส้นทางได้นี่ แต่ก่อนมันจะมีสองเลน ตอนนี้เริ่มขยายเส้นทางเพิ่มเลนเข้าไปอีกแล้ว แคมป์คนงานสร้างทางอยู่ข้างๆนั่น โอ้ ดูดีมีระดับเนาะ เบิ่งมือโปรอยู่ เบิ่งมืออาชีพอยู่ ต่อไปเป็นสี่เลนก็จะแล่นสะดวกแล้ว รถลาก็จะวิ่งสะดวกขึ้น ถ้าเกิดถนนสายนี้เสร็จเนาะ การขยายถนนสายนี้เสร็จก็จะสะดวกขึ้นเยอะ ตอนนี้เส้นทางก็จะเป็นรถวิ่งสวนกันอยู่ แต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มขยายเลนแล้ว จากหนองบัวโคกไปอำเภอพระทองคำนี่ก็จะเป็นทุ่งนาสลับกับป่ามันป่าอ้อยคือกันพี่น้อง นี่นาข้าวสลับกันไปเรื่อยๆ บ่ฮู้ว่าการขยายถนนเส้นนี้ที่แล้วเสร็จตอนใดเนาะ แล้วเสร็จตอนใดก็ดีตอนนั้น ขอให้มันแล้วเนาะ แล้วยามใดก็ดีหมด ถนนเนี่ย เริ่มเข้าเขตอำเภอพระทองคำแล้ว อำเภอพระทองคำจะอยู่ในเขตของจังหวัดโคราช นี่คือเขตอำเภอเนาะ ไปเรื่อยๆ โคราชชื่อทางการคือจังหวัดนครราชสีมา บางคนก็คนส่วนมากก็เอิ้นโคราชเนาะ แต่ภาษาราชการนะคือจังหวัดนครราชสีมา รถก็จะมีจอดรับคนจอดเช็คเวลาทุกจุด ตรงนี้จะจอดตรงนี้ พอออกจากอำเภอพระทองคำแล้วก็จะเข้าอำเภอโนนไทย นี่ก็จะกลายเป็นทุ่งนาแล้ว ข้าวเหลืองเต็มอยู่ อันนี้น้ำยังหลายอยู่เด้อนี่ โอ้ย งามงามปีนี้ข้าวน้ำซ้ำปลา งามพี่น้อง พู้นล่ะโอ้ย ดีใจเนาะ เห็นข้าวเหลืองก็ดีใจแทนชาวไร่ชาวนา ปีนี้อุดมสมบูรณ์ ญาติรถเกี่ยวข้าวกันเลยล่ะปีนี้รถเกี่ยวบ่ทัน ตรงนี้จะเป็น ตำบลโคกสวายพี่น้อง หม้องนี้ก็จะหยุดเช็คเวลารับคนคือกัน ตรงนี้เพิ่นจะขายข้าวหลาม ขายเมิดปีเมิดชาติ ขายอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่เซาจักเที่ย บ่มีฤดู มายามใดก็เห็นแต่ขายตลอด ออกจากตำบลโคกสวายก็จะเข้าอำเภอโนนไทย ก็จะเป็นท้องนายาวๆไปจั่งซี้ล่ะ โอ้ย ข้าวดีข้าวดี จากชัยภูมิมาโคราชก็ นั่งรถประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง นั่งรถกินลมชมวิวไปจั่งซี้ อันนี้เข้าเขตตัวอำเภอโนนไทยแล้ว พอถึงโนนไทยแล้วเข้าโคราชแป๊บเดียวพี่น้อง บ่ไกล ปรากฏว่านั่งรถบ่ไกลบ่โดน หม้องนี้เพิ่นจะเป็นสระน้ำประจำอำเภอเพิ่น เป็นสวนสาธารณะ ชื่อสระนาว่าว่าซั้น นี่ศูนย์ราชการที่อยู่หม้องนี้ ที่ว่าการอำเภอโนนไทย สิมีรถลาจอดหลายอำเภอทุกอำเภอเนาะ สิมีชาวบ้านมาติดต่อราชการต่างๆ เป็นหม้องจอดรถ อันนี้สถานีตำรวจอำเภอโนนไทย นี่ลานกีฬาต้านยาเสพติด อันนี้ประถมศึกษา นี่สาธารณสุข นี่เทศบาลตำบลโนนไทย อันนี้ไปรษณีย์โนนไทย นี่ธนาคารธกส.
อำเภอโนนไทยนี่จะเบิ่งบ่ยาก เลี้ยวออกไปข้างนอกจะเห็นต้นตาลเต็มไปหมด ต้นตาลจะเยอะมาก ต้นตาลจะหลาย หน้าตาลอ่อนจะมีชาวบ้านเอาตาลอ่อนมาวางขายตามทาง หรือในตัวจังหวัดโคราชก็จะมีตาลอ่อนเต็ม เบิ่งออกไปข้างนอกต้นตาลเยอะ นี่คือสัญลักษณ์ของอำเภอโนนไทยเลย จะเห็นต้นตาลหลายพี่น้อง ก็จะเห็นท้องนา โนนไทยนี่ก็จะมีน้ำยังหลายเนาะ โนนไทยนี่ก็จะเป็นนาซะส่วนมาก น้ำยังหลายอยู่ เข้าเขตโคราชแล้ว ค่ะนี่ตัวจังหวัดแล้ว ที่เห็นอยู่ทางซ้ายมือนั่นเป็นเซ็นทรัลโคราชพี่น้อง ยังบ่เคยมาคือกัน ยังบ่เคยเข้าคือกัน ตั้งแต่เขาตั้งมาเนาะ เดี๋ยวจากมือสิพาลุงทอมมาอยู่ เข้าตัวเมืองโคราชแล้ว ซ้ายมือนี่จะเป็นโรงแรม จะเป็นห้องพักโรงแรม ถึงบขสแล้วพี่น้อง ตึกสูงๆไกลๆพุ่นจะเป็นคอนโด เข้าบขสแล้ว พาตาทอมมาเที่ยว มาเบิ่งหนัง พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเจ้าของบ่มีเบิ่ง มีอยู่แต่เป็นภาษาไทย เพิ่นอยากฟังเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าบ้านข่อยเป็นจังหวัดน้อยๆ บ่แม่นจังหวัดใหญ่คือโคราชเนาะ แต่น่าอยู่ นี่คือบขสโคราช บขสสอง บขสหนึ่งก็จะอยู่ด้านใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มาจากต่างจังหวัด จะเข้ามาบขสสองนี่ทั้งหมด
อยู่ไหนครับ
โรงแรมพาวิลเลียนน่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
เจ๊พาเรื่อง
จ้ะ
แปดสิบบาทครับ
สองคน โอเค คันไหนคะ คุณลุง คันนี้จ้ะ โอเคเด็ก ที่ฮาด
เจ๊พาไปเรียมเนาะ
จ้ะ <laughs> ขึ้นยากลงยากโอ้ย
ไหนน้องพ่อบอก
บ่ค่ะ ไปอัน
เจ๊พาไปเรียม
พาไปเลื่อน
เจ๊พาไปเรียมโอ้ต้องเดอะมอลล์
เทศ จ้ะ ขึ้นยากตัวแล้วอ้วนเนอะ
แกไม่ขึ้นก่อนเนาะ แกน่าจะขึ้นก่อนที่ไม่ต้องไปรับ
เออ เออบ่บ่เป็นหยังดอก นั่นแหละไอ้เราลำบากแน่นั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกกำลังกายสักหน่อยจะได้ผอมลง
เออจ้าประมาณนั้น
ไม่ไหวแล้วขนาดนี้
I can pick up my.
ใช่ใช่พอไม่ไหว
I hope you make video of Fat Tom Tuk Tuk, huh?
Yeah, I do.
Good.
ถามว่าได้ถ่ายวิดีโอตอนฉันขึ้นรถบ่ว่าซั่นอยากให้คนเห็นอีกว่าเจ้าของขึ้นรถจั่งใดลงรถจั่งใดพุ่นเด้อยากโชว์อีกโอ้ยเนาะนั่งตุกๆไปที่พักกันต่อพี่น้อง ถึงที่พักแล้วก็จะไปต่อที่เดอะมอลล์เนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องลุ้นทั้งขึ้นทั้งลง โอ้ยเนาะ
Yeah, you strong. No problem. No question. Strong man, no problem. Okay. Thank you very much. See you in a minute.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมานะคะคุณลุง
เดี๋ยวผมรออยู่แข็งแรงเหมือนกัน
แกแข็งแรงอยู่ค่ะ แกไม่ค่อยป่วยหรอก No one here.
Hello. Body cup.
บ่มีคนอยู่แถวนี้ นี่คือโรงแรมที่พัก ไปไหนกันหมด โรงแรมนี่บ่ไกลจากเดอะมอลล์โคราชพี่น้อง สามารถย่างไปได้ เวลามาก็จะมาพักหม้องนี้แหละ ประจำ เพราะว่ามันอยู่บ่ไกลจากเดอะมอลล์เพราะว่าส่วนมากมากับตาทอมก็จะมาเที่ยวเดอะมอลล์นี่แหละค่ะ ส่วนมากก็มาเบิ่งหนังบ่แม่นหยังดอกมาเบิ่งหนัง No one here?
I see two workers, but they're probably not. Maybe you could ask them to get them.
มาค่ะ นี่คือห้องอาหารของโรงแรม ตอนแลงๆเพิ่นก็จะมีนักร้องมีดนตรีมาเล่นขับกล่อมนำแคชเชียร์ทำไมไม่มีคะค่ะ เหรอคะ <laughs> งั้นรอเนาะ
สงสัยน้องอยู่คนเดียวมันของเนี่ย
เออ เข้าห้องน้ำ
ออกมานี่นะ
รอก่อน เวทเวท ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รอได้ รอแป๊บหนึ่ง
Come, come, come.
<laughs>
Maybe you can start to fill out. Right name.
ไม่จองมาไหมคะ
ไม่ได้จองค่ะ
เป็นเตียงเดี่ยวไหมคะ
เตียงคู่
สองเตียงใช่ไหมคะ เชิญชำระเลยนะคะ เป็นค่าห้องเจ็ดร้อยแล้วก็มีประกันสามร้อยนะคะ
สองคืน
สองคืนจะจ่ายต่อเลยนะคะ เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะแล้วก็ขอเป็นประกันด้วยสามร้อย
เป็น
เป็นพันเจ็ดค่ะ
นี่คือห้องเรา มาดูห้อง เอาเตียงคู่ เพราะว่านอนนำกันบ่ได้พี่น้อง ห้องเจ็ดร้อย ไปเบิ่งห้องน้ำ เค เอส Pavilion ชื่อโรงแรม นี่คือห้องน้ำ ก็ โอ้อยู่ โอเคอยู่ มี มีที่แขวนเสื้อผ้า ที่เก็บของ พร้อม มีตู้เย็น มีโทรทัศน์ โรงแรมนี่มีสระว่ายน้ำให้นำเด้อพี่น้อง แต่บ่เคยไปว่ายดอก เพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่มีชุดว่ายน้ำ ก็เลยไปลงสระเขาบ่ได้ หาชุดใส่บ่มี นี่คือด้านหลังโรงแรม เป็นหอพัก มีหอพักหลายๆอยู่แถวนี้ ปีที่แล้วมาราคาแปดร้อยต่อคืนพี่น้อง ปีนี้เจ็ดร้อยสงสัยจากพิษโควิด เพิ่นเลยลดราคาลงมา มีฟรี Wi-Fi นำ ห้องก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะออกข้างนอกกัน หาเบิ่งปลั๊กไฟอยู่ทางไหนบ่เนี่ยปลั๊กไฟมีบ่ อืม ไม่แน่ใจว่า อืมอืมอืมอ๋อปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ โอเคปลั๊กไฟอยู่นี่ หายากมากปลั๊กไฟ เอาเตียงคู่ เพราะว่านอนนำกันบ่ได้ ต้องนอนคนละเตียง บ่ได้หลับได้นอนเลยล่ะ ถ้าเกิดนอนนำกันนะ แผ่นดินไหวดีๆนี่เอง
โรงแรม
I made it alive!
ไปต่อพี่น้อง ดีใจเพิ่นได้ออกจากบ้าน ข้างหลังจะเป็นโรงแรม เดอะมอลล์โคราชพี่น้อง มาเบิ่งหนังอยู่เดอะมอลล์โคราช ไปเบิ่งกัน ส่วนมากตาทอมมาก็จะมาเดอะมอลล์นี่แหละ มาเบิ่งหนังเดอะมอลล์ เพราะว่าเขาจะมีภาคภาษาอังกฤษนำ อยู่บ้านก็มีอยู่หนังแต่เขาเป็นภาษาไทยเนาะ มันจะมีแต่ภาษาไทยมันบ่มีภาษาอังกฤษ เลยต้องมานี่ เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากเบิ่งได้อรรถรสเนาะ ได้รสชาติเพิ่น ก็ต้องพามาถ้าเกิดหนังเรื่องใดที่เพิ่นอยากเบิ่งนะ อันนี้สิมาเบิ่งชุปเปอร์แมนว่าซั่น นี่คือโรงหนัง มีหลายโรงอยู่พี่น้อง มีจักโรงบุ บ่ได้ถามเนาะ แต่หากรู้ว่ามีหลายโรงอยู่ เห็นเด็กน้อยเป็นบ่ได้ ตาทอมนี่ มักเล่นกับเด็กน้อย มักเข้าไปพูดคุยเล่นหัวกับเด็กน้อย เด็กน้อยก็เว้านำดีดี ตามประสา เด็กน้อยก็ม่วนนำ ถูกใจ โบกมือใส่ผู้นั้นโบกมือใส่ผู้นี้ปานบุคคลสำคัญ ไปถามน้องพนักงานว่าหนังเรื่องนี้ฉายตอนใด ฉายเวลาเท่าใด พนักงานบอกมาว่ามันบ่ได้ฉายว่าซั้น เขายกเลิก โอ้ย จักว่าหาข้อมูลมาจั่งใดเนาะพ่อใหญ่อ้วนเอ้ย หนังเขาบ่ได้ฉาย เขายกเลิกทั่วโลก บ่ได้ฉายทั่วโลกเลย จากพิษโควิด เขาเลื่อนไปปีหน้าว่าซั้น พนักงานว่าเนาะ สงสัยเลาไปเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาบ่ได้ลบข้อมูลเก่าน่ะนะ เอาข่าวมาจากไสบุเนี่ย นี่น้องเขาโชว์ให้เบิ่งแล้ว ว่าบ่ฉาย ไปฉายอีกทีปีหน้า ทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ก็เลยถามว่ามีหนังเรื่องอื่นอีกบ่ที่เป็นภาษาอังกฤษ น้องเขาก็เลยพามาเบิ่ง พามาเลือก ยายมาน่ะอยากเบิ่งหนังตลกตลก แต่เลาว่าบ่เบิ่งดอกว่าซั้น ทุกครั้งก่อนจะมาก็จะถามอยู่ชัยภูมิก่อนเนาะว่าหนังเรื่องนี้จะเข้ามื้อใดมื้อใดเข้าแท้บ่ แต่ครั้งนี้ลืมถามพี่น้องมาเลย เราที่เลือกเบิ่งหนังที่เราอยากเบิ่ง อย่างนี้แหละ The Witch ที่แปลว่าแม่มดนะ เรื่องเกี่ยวกับแม่มดนะพี่น้อง ที่มีภาษาอังกฤษ เลือกที่นั่ง จริงๆนะบ่ต้องเลือกก็ได้ เพราะมีคนเบิ่งบ่ถึงสิบคน เราเลือกหม้องนั่งได้เลยที่นั่งหม้องใด นี่ ไปเลือกตรงที่มีช่องว่างระหว่างทางเดินเนาะ ขาจะได้เหยียดได้ โอ้ย มาเสียเที่ยว ก็ถือว่ามาเที่ยว พี่น้อง ซื้อตั๋วแล้วก็รอเบิ่ง สิเบิ่งชุปเปอร์แมน กลับได้เบิ่งแม่มด เฉยเลยบัดทีนี้ กลายเป็นเบิ่งหนังเรื่องเกี่ยวกับแม่มด พอเบิ่งหนังจบออกมา บอกว่าหนังผีบ้าอีหยังเนาะว่าซั้น เจ้าของเลือกเองเนาะ นี่คือบริเวณโรงหนังเนาะ จบคลิปแค่นี้เนาะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ